สวัสดีครับ ผมเนมนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท เอ เอส เอ็ม จี สุรินทร์วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า MG Extender นะครับ เป็นตัวเตี้ย จี ซี ซี เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า เราเอาไปแต่งกันให้ดูนะครับว่ารถกระบะ MG Extender ตัวเตี้ยเนี่ยแต่งซิ่งแล้วเป็นยังไงหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าตัวนี้ทำอะไรมาบ้าง และราคาพร้อมออกรถในรูปแบบนี้แต่งซิ่งพร้อมพร้อมซิ่งแบบนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ และผ่อนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ถูกเปิดราคามา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่หักส่วนลดใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าอยากรู้ว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้อย่างแรกเรามาดูกันก่อนว่าเอาไปทำอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดๆ ตัวนี้ถูกโหลดลง ด้านหลังนะครับ โหลดลง ห้า นิ้ว ด้านหน้าโหลดลง สอง นิ้ว ใช้แม็กด้านหน้านะครับ เก้าจุดห้า แม็กด้านหลัง สิบจุดห้า นะครับ เป็นออฟเซ็ตลึกๆเลย ขนาดยางนะครับ ผมใช้เป็นขนาดยาง สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ด้านหน้า สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด สังเกตดูนะครับว่าจะยื่นออกมาจากตัวรถประมาณนิดนึง ยื่นออกมากำลังสวยนะครับสำหรับสายซิ่งคงจะถูกใจนะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังจะถูกใช้ยางซีรีส์ สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆ ล้อจะยื่นออกมาจากตัวรถอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่ง ถือว่ากำลังเหมาะกำลังสวยกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจัดให้ดูเป็น guideline นะครับว่าโหลดด้านหลัง ห้า นิ้ว ด้านล่าด้านหน้า สอง นิ้ว เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านได้เห็นแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านก็จะมีคำตอบในใจว่าโหลดประมาณนี้ชอบไหม และแต่งออกมารูปร่างหน้าตาประมาณนี้ถูกใจไหม ถ้าไม่ถูกใจจะไปปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคน แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่การพิจารณา รูปร่างหน้าตาขนาดนี้ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ แต่งแบบนี้เลย จบพร้อมซิ่ง โหลดเตี้ย พร้อมแม็ก พร้อมยางนะครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมมาให้ก็อย่างเช่นน็อตซิ่งนะครับ แล้วก็ฝาครอบปั๊มดิสมาให้ ใช้เงินออกรถรวมทั้งสิ้นหน้าตาแบบนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ครบจบแบบนี้เลย แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบกรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มรอบคันกระบะ liner ถาดยางปูพื้นนะครับ เบาะแคปก็มีให้ ตัวนี้ใช้เงินจบ จบเลยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมรับรถซิ่งซิ่งแบบนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ค่างวดเท่าไหร่ ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดครับ แปดพันสองร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ค่างวดคงที่ตลอดสัญญานะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หก สาม สี่ ห้า ยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ MG หรือว่าการออกรถยนต์ MG นะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นรถยนต์ MG ทุกรุ่น ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฝากด้วยนะครับ MG เอ เอส Group สุรินทร์ขอบคุณครับ